ลงถึงลาล่างเลยนะ จากลาบน สู่ลาข้างล่าง พร้อม จดไม้รอไว้ จดไม้ลอยๆ อย่าไปจดไว้บนสายขิมอ่าใช่ไหม เหมือนเราจะเขียนหนังสือปุ๊บเราก็จุดไว้ซะแล้ว แล้วเราก็ลากไปมันก็มีจุดละมันก็ไม่เพราะละใช่ไหมจดลอยนิดเดียวครับ ลอยเยอะก็เดี๋ยวก็ตีลงมาผิดอีกอุตส่าห์ลอยซะตั้งไกลหวดปังเอาไปโดนเสียงอีก พอดีนิดเดียวพอดีพอดี ประมาณสักนิ้วหนึ่งเหมือนกันอ่ะเออลอยๆไว้ฝึกว่า ลากับซอนเลยนะอ่ะพร้อม หนึ่งสองสามเล ซอนมี เล ซอนมีเรโด มีเร โดลาเลโด ลาซอนโด ลาดังๆซอนมีมือซ้าย ซอนมีเรซอนมีเรโดมีเรโดอ้าโอ้ยฝีมือฝีมืออ่ะช้าๆทีนี้ขณะที่เรากำลังตีไป เราสังเกตตัวเราเองด้วยว่าเอ๊ะน้ำหนักมือมันได้ป่ะแต่คนเยอะๆเราก็จะสังเกตไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะเพราะว่ามันจะแซดๆกันไปหมดใช่ไหมครับอันเนี้ย สอนไว้เพื่อเป็นแนวทางเวลาไปอยู่บ้านอ่ะลองฟังเงียบๆเออน้ำหนักมันได้ไหมช่องไฟมันได้ไหมช่องไฟคือจังหวะระหว่างซ้ายขวาซ้ายขวาได้ไหมน้ำหนักการลงไม้ได้ไหมเสียงมันชัด ชัดเจนความคมชัดของเสียงมันเท่ากันไหมเพราะบางทีเนี่ยลงไม้ไม่เท่ากันคือคือ คือ อ่า สายขิมมันจะมีสามเส้นสามเส้นอย่างนี้นะฮะ อันนี้มั่ง พอมันมีสามเส้นอย่างเงี้ยเวลาลงไม้ลงไม้ไปปั๊บไม้มันก็ต้องโดนทั้งสามเส้นเท่าๆกันอย่างเงี้ย สมมุติว่ามือขวามันโดนอย่างเงี้ยสามเส้นเท่ากันแต่ว่ามือซ้ายบางทีมันโดนแค่สองเส้นโดย อย่างเงี้ยเพราะว่าเราทิ่มมากไปองศามันไม่ได้หรือว่าเราแหงนมากไปเสียงมันก็จะไม่เท่ากันละน้ำหนักการตีความคมชัดของเสียงก็จะไม่เท่ากันละใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาลงไม้เวลาเวลาไม้ที่มันกระทบสายปั้ง มันก็จะต้องโดนเท่ากันทั้งสามสายอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้มันอยู่ที่วิธีการตีของเราเห็นไหมเพราะฉะนั้นที่เก่งบอกว่า ทิ่มไปไม่ได้ แหงนไปก็ไม่ได้พอแหงนไปยิ่งท้องไม้ก็ไปโดนสายด้วยแล้วก็โดนไม่เต็มสายด้วยเขาเรียกว่าตีแล้วไม่เต็มเสียงนะคะเอาใหม่นะ คอยสังเกตสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคอยดูนะให้มันได้ช้าๆก่อนไม่ต้องรีบ พร้อม หนึ่งสองสามลา ซอนมีเรซอนเร็วไปแล้วเล โด มีเร โด ลาเล โด ลาซอนโดลาซอนมีลาซอนมีเรซอนมีเรโดมีเล อ่าเอาใหม่ทีนะใหม่ทีนะช้าๆที่เดิมที่เดิม